สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผม 526.813486 TRX นะครับก็เป็นเหรียญคริปโตอีก1เหรียญนะครับที่เราสามารถทำฟรีได้นะครับจากการคำนวณเป็นเงินบาทในราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 2,479 บาท.54 สตางค์นะครับ1 TRX นะครับเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 4 บาท.71 สตางค์นั่นเองนะครับตรงนี้ทำเงินฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับใครสนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำได้ทั้ง Android iOS และก็บนคอมพิวเตอร์ในราคาตอนนี้นะครับผมราคาตลาดของเหรียญคริปโตเนี่ย Bitcoin นะครับหรือว่า BTC เนี่ยขึ้นมาที่ 2,500,000 บาทแล้วนะครับต่อ1 Bitcoin ใครที่กำลังมองหาช่องทางในการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยเรามาดูในคลิปนี้กันเลยนะครับทำแบบไหนอย่างไรไปดูในคลิปกันเลยฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทำเหรียญคริปโตฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปลงทุนสักบาทเดียวเลยเนี่ยก็เป็นเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า coinpayu.com นะครับจะเป็นการใช้งานผ่านเว็บไซต์หรือว่าบน Google นั่นเองจะเป็นมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถสมัครทำเงินได้เลยนะครับการสมัครนะครับผมก็ให้เราเนี่ยพิมพ์ชื่อนะครับคำว่า coinpayu ตรงนี้นะครับในตัว Google ได้เลยนะครับค้นหาผ่าน Google ได้หรือถ้าเราไม่อยากค้นหาเองขี้เกียจในการค้นหาในการสมัครผมก็จะมีลิงก์การสมัครไว้ให้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ได้เลยนะครับตรงคอมเมนต์แรกเลยนะครับปักหมุดไว้ให้แล้วนะพอเรากดลิงก์เข้ามาแนะนำให้เราใช้งานผ่านตัวเว็บไซต์หรือว่า Google Chrome นั่นเองนะครับพอเราเปิดผ่านตัว Google Chrome ขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของ CoinPayu เลยนะครับในการแปลภาษานะครับก็ใช้งานผ่านตัว Google Chrome ได้นะครับมันสามารถแปลภาษาได้เลยทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์เนาะพอเราผ่านเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า register หรือว่า login นะครับถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็แปลภาษาได้เหมือนกันนะครับให้เรากดคำว่า register นะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการสมัครนะครับในการเข้าใช้งานของเว็บไซต์ CoinPayu นะช่องแรกนะครับให้เราใส่เป็นอีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการเข้าสู่ระบบและก็จะมีการส่งอีเมลยืนยันไปทางอีเมลของเราด้วยนะครับจากนั้นตั้งรหัสผ่าน password ของเรานะครับให้เราตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยมีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กและก็ตัวเลขต่อมาก็จะเป็นการยืนยันรหัสผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับเหมือนกับช่องที่2นะให้เราใส่เหมือนเดิมได้เลยกดติ๊กถูกก่อนนะครับจากนั้นก็กด register ตรงนี้ได้นะครับเป็นการสมัครนะครับพอเรากด register เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราเข้าไปเช็คในส่วนของอีเมลของเราที่เราใช้สมัครก่อนนะครับว่ามีอีเมลที่มันจะต้องยืนยันหรือเปล่าถ้ามีจาก CoinPayu เราก็กดยืนยันผ่านอีเมลได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของหน้าเว็บไซต์มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษอยากให้เป็นภาษาไทยถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยคลิกขวานะครับแล้วก็กดแปลภาษาได้เลยแต่ถ้าในมือถือของใครที่ยังไม่ได้เปิดการแปลภาษานะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะให้เรามากดที่จุด3จุดด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าแปลภาษาขึ้นมาด้านขวามือตรงนี้อยู่นะครับผมถ้าของใครยังไม่ขึ้นเนี่ยให้เรากดไปที่การตั้งค่าแล้วก็กดเข้าไปที่ภาษานะครับพอเรากดเข้ามาที่ภาษาแล้วนะครับผมก็ให้เราเปิดการแปลภาษานะครับทุกหน้าเว็บไซต์ที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะก็ประมาณนี้ในการแปลภาษานะเดี๋ยวผมแปลภาษาให้ดูมันจะได้ดูง่ายนะครับต่อมานะครับเมื่อเราแปลภาษาเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปเลยเนี่ยให้เรามากดที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับถ้าเป็นในมือถือจะมี3ขีดอยู่นะให้กดยื่นออกมาพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดไปที่ประวัติโดยย่อลองอันสุดท้ายนะครับกดเข้าไปเลยจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดไปที่รูปดินสอนะครับตรงเมนูกระเป๋าสตางค์นะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่มในส่วนของกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตของเราหรือว่าในการรับเงินสำหรับกระเป๋าในการรับเงินเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Bitkub SatangPro Binance Zipmex บิทาซซ่า FaucetPay แล้วก็กระเป๋าอื่นๆนะครับที่เป็นกระเป๋าของต่างประเทศเนาะใครที่จะใช้กระเป๋าไหนก็สามารถเลือกใช้ในการรับได้เลยเพราะว่าเขาไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินวิธีการง่ายๆนะครับอย่างเช่นเราต้องการถอน Dogecoin นะครับและเราก็ต้องการใช้กระเป๋า Bitkub นะครับเราก็แค่เข้าไปที่ Bitkub นะแล้วก็กดไปที่เมนู Wallet นะครับแล้วก็กดไปที่การฝากเหรียญนะครับผมแล้วก็กดเข้าไปที่ฝากเหรียญของ Dogecoin นะครับเอาให้ตรงเหรียญนะครับผมแล้วก็กดฝากนะครับพอเรากดฝากเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะขึ้นนะครับตรงนี้ให้เราเนี่ยกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับที่เป็นเหรียญของ Dogecoin เนี่ยตรงนี้เลยกดคัดลอกไปนะครับแล้วก็เอาไปใส่ตรงในช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดต่อไปได้เลยจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีรหัส6หลักนะครับส่งเข้าไปทางอีเมลของเราให้เราเข้าไปในอีเมลแล้วก็นำรหัส6หลักเนี่ยมาใส่ในการยืนยันลิงก์กระเป๋าของเรานั่นเองนะครับแค่นี้เลยในการเพิ่มช่องทางการรับเงินเราจะเพิ่มเหรียญไหนเราก็เลือกเหรียญนั้นขึ้นมาแล้วเราก็เพิ่มลงไปอย่างเช่น Tron TRX นะครับที่ผมถอนไปเนี่ยก็ใช้เป็น Bitkub เนาะในการรับเพื่อนๆจะใช้ Binance ก็ได้แล้วแต่ตัวเองมีกระเป๋าในการรับเงินได้เลยนะครับพอเราทำการเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานแต่ละเมนูกันนะครับว่าใช้งานแบบไหนทำเงินอย่างไรนะครับดูได้ในคลิปทีละขั้นตอนได้เลยฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเริ่มจากเมนูด้านซ้ายมือเมนูที่1นะครับแผงควบคุมนะครับหรือว่าหน้าแดชบอร์ดนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคะแนนหรือว่าแต้มของเรานะครับตรงนี้เนี่ยผมมี560แต้มเพราะว่าผมได้ทำการถอนออกไปแล้วนะขั้นต่ำในการถอนเนี่ยประมาณ 2,000 แต้มหรือว่า 2,000 คะแนนขึ้นไปในการถอนเนาะก็ให้เราเก็บสะสมแล้วก็ทำการถอนได้เลยนะครับในการถอนเงินเนี่ยเขาจะมี2วิธีนะครับ1คือการถอนเป็นสกุลเงินคริปโต2คือการถอนเป็นในส่วนของบัตรของขวัญหรือว่าในการเติมเกมออนไลน์นะพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเลือกเหรียญในการถอนเงินนะครับเราจะถอนเหรียญอะไรเราก็เลือกได้เลยตามกระเป๋าที่เราได้เชื่อมต่อไว้หรือว่าเพิ่มไว้นั่นเองนะครับถ้าเราจะเลือกเป็นทอนเราก็เลือก TRX สีแดงนะครับอันนี้ก็จะเป็นลิงก์กระเป๋าที่ขึ้นมานะครับตรงนี้เนี่ยเขาได้ปรับใหม่แล้วนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็น 2,000 คะแนนในการถอนนะครับตอนนี้ใช้อยู่ที่ 1,720 คะแนนในการถอนเนาะผมมีไม่เพียงพอในการถอนนะครับถ้าเรามีครบแล้วเนี่ยเราก็ใส่จำนวนลงไปส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นยอดเหรียญที่เราจะได้รับนั่นเองในส่วนของ Bitcoin เนี่ยมันใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ 9,500 664 คะแนนในการถอนนะแล้วก็สามารถกดดูได้ว่าขั้นต่ำของแต่ละเหรียญเนี่ยมันใช้เท่าไหร่นะครับในส่วนของ Dogecoin ใช้อยู่ที่860 point นะก็คือคะแนนนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะถอนอะไรก็มีหลากหลายสกุลเงินให้เราเลือกถอนนะครับแล้วก็กดดูได้เลยว่ามันต้องใช้เท่าไหร่ในการถอนเงินนะครับประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราไปดูในส่วนของการถอนแบบ ของขวัญนะครับเป็นบัตรของขวัญเนาะสำหรับบัตรของขวัญเนี่ยจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ 2,150 คะแนนขึ้นไปถึงจะทำการเข้าไปดูการถอนเงินตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเมนูที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของการทำเงินนะครับจากการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับแล้วก็มาดูได้อันที่2นะครับมันเขียนคำว่าโฆษณาไร้กรอบนะครับกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็บวก20คะแนนเรากดรับมาก่อนนะครับตัวนี้ก็ให้เรานะครับเลือกประเทศไทยใส่วันเดือนปีเกิดเลือกเพศแล้วก็ติ๊กข้อมูลกดต่อได้เลยโอเคนะครับก็ได้รับมา20คะแนนเรียบร้อยกดกากบาทปิดไปนะครับต่อมาวิธีการทำคะแนนนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันเขียนเป็นในส่วนของโฆษณาไร้กรอบนะครับ0/30ซึ่งมันจะมีงานให้เรากดเนี่ย30งานวิธีการทำนะครับก็ให้เราดูตรงนี้นะครับยอดรวมนะครับเป็นชื่อเว็บไซต์ในการคลิกเว็บไซต์โฆษณาแล้วก็จะมีคะแนนเหรียญทองนะครับเป็น 5.4 เวลาในการดูเว็บไซต์โฆษณาเนี่ยจะอยู่ที่30วินาทีก็ให้เราทำการกดคลิกเว็บไซต์ได้เลยในการดูนะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตสาธิตเป็นเว็บไซต์ที่มันใช้จำนวนวิในการดูน้อยที่สุดแล้วกันเนาะอันนี้ฟรี ETH นะครับสูงสุดถึง200 ดอลลาร์ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็กดเข้ามาดูเป็นเว็บไซต์ในการกดเคลมเหรียญ Ethereum นะอันนี้เราก็กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รอเวลา5วินาทีถ้าเรารอเวลาครบแล้วเนี่ยก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับกลับมาดูที่หน้าเว็บไซต์ของ CoinPayU นะก็จะขึ้นกรอบสีเขียวคะแนน 1.1 คะแนนแบบนี้เลยนะครับในการกดเคลมคะแนนฟรีนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการกดเคลมเหรียญแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆได้เลยนะครับในส่วนของคะแนนหรือว่าแต้มของเราที่จะนำไปแลกเป็นเหรียญคริปโตนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมเป็นโฆษณาแบบมีกรอบนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเขียนเป็น0/9นะก็ให้เรากดเข้าไปนะครับวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดเข้ามาปุ๊บเราก็รอเวลานะครับด้านบนเนี่ยจะมีแท็บอยู่นะครับเป็นแท็บสีฟ้านะพอแท็บตรงนี้เต็มหลอดแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการปิดโฆษณาไปได้เลยนะครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาเป็นเมนูข้อเสนอนะครับสำหรับข้อเสนอเนี่ยก็จะมีในส่วนของช่องทางนะครับในการทำคะแนนที่มากขึ้นนะครับหรือว่าสร้างรายได้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นการอัปเดตใหม่นะครับก็จะมีตัวเกมนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งในการทำภารกิจรับเงินเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่ใช้งานผ่านมือถือนะตรงนี้เนี่ยก็จะมียอดเงินดอลลาร์ให้เราดูว่าเกมที่เราสามารถดาวน์โหลดไปทำภารกิจได้เนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนของเราเนี่ยเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นเกมที่1 152.2 ดอลลาร์นะครับอันนี้เนี่ยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็มาดูเงื่อนไขหรือว่าภารกิจว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรบ้างอย่างเช่นตรงนี้นะครับผ่านระดับนะครับ10ภายใน2วันผ่านระดับ200ภายใน10วันผ่านระดับ500ภายในผ่านระดับ500แล้วก็ 1,000 เนี่ยภายใน30วันนะครับก็คือการเล่นเกมนั่นเองนะครับซึ่งการผ่านระดับเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะก็ยากพอสมควรนะครับเพราะว่ายอดเงินที่เขาให้เราเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับเกมนี้นะครับผมก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับอันนี้เราต้องเล่นภายในเวลา 25 วันนะครับทำภารกิจให้สำเร็จทั้งหมดเนาะสำหรับภารกิจไหนที่มันมีในส่วนของการเติมเงินในเกมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดแล้วก็ทำภารกิจอย่างเช่นเกมนี้เนี่ยมันเติมเงินอยู่ที่ 4.99 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 160 บาทเลยนะไม่แนะนำแล้วกันนะครับอันนี้ก็81 ดอลลาร์นะในการแจกเงินนะครับนี่ก็แนะนำให้เราดูก่อนนะครับว่าแอปไหนที่เราพอจะทำได้นะครับในการทำภารกิจนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีรางวัลพิเศษต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมต่างๆเนาะเราก็สามารถเลือกได้ในการดาวน์โหลดแอปทำภารกิจเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทดลองเริ่มจากรายได้ที่มันได้น้อยๆก่อนนะครับเพราะว่าอยากจะให้ทุกคนลองดูก่อนว่าเราทำภารกิจจบแล้วเนี่ยมันจะได้รับคะแนนแบบไหนได้รับเงินอย่างไรนะครับอย่างเช่นตรงนี้ 0.4 0.2 นะครับ 0.9 นะครับหรือว่า 1.2 นะครับประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยทดลองทำดูก่อนอันไหนที่มันพอทำได้ก่อนนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับแบบสำรวจนะครับก็จะมีProfit นะครับ CPX BitLab นะครับผมที่เป็นเครือข่ายพันธมิตรในส่วนของเว็บไซต์ทำแบบสำรวจเราก็สามารถกดเข้าไปทำเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับเมนูต่อไปเป็นโฆษณานะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงโฆษณาในส่วนของเว็บไซต์ CoinPayo นี้ก็ข้ามเลยเพราะว่าเราไม่ได้ลงนะ Leaderboard นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับผู้ที่มีรายได้จากการทำภารกิจนะครับผมกระดานผู้นำพันธมิตรนะครับก็คือเราจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมโดยการกดเข้าร่วมตอนนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะมีรางวัลรวมทั้งหมด 5,000 ดอลลาร์สำหรับผู้ชนะนะครับ100รายต่อเดือนนะครับก็คือเขาจะสุ่มให้เราเนี่ยถ้าเราติดอันดับ1ถึง100นะครับต่อ 1 เดือนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นเสนอ leader นะครับบอร์ดรายวันนะครับอันนี้รายวันเนี่ยครับรางวัลรวมอยู่ที่120สำหรับผู้ชนะ50รายต่อวันนั่นเองก็คือ50คนนะครับแล้วก็รายเดือนนะครับผมก็มาดูรายละเอียดตรงนี้เพิ่มได้ว่าเขาให้เราทำภารกิจอะไรนะครับเมนูต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของพันธมิตรนะครับก็คือจะมีเมนูการอ้างอิงการส่งเสริมการขายนะครับแล้วก็ตลาดนะครับเรากดมาที่วัสดุส่งเสริมการขายนะครับอันที่2นะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของลิงก์การเชิญเพื่อนหรือว่าการแนะนำเพื่อนของเรานะครับที่เราสามารถเอาไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆเองว่าจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับทั้งหมดของการใช้งานและก็การถอนเงินนะครับใครสนใจก็ลองไปสมัครเล่นดูได้ตอนนี้ราคาของเหรียญคริปโตเนี่ยกำลังขึ้นนะครับสามารถเก็บรวบรวมสะสม แล้วก็นำไปแลกเงินได้นั่นเองนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ